สวัสดีครับ ผมชื่อนายเสกสรร นามสกุลศรีแสวง ได้รับเลือกเป็นคนดีศรีจังหวัดประเภทประชาชนของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประจำปีงบประมาณ 2567 เป็นครูชำนาญการพิเศษที่โรงเรียนบ้านห้วยหมีศรีสวัสดิ์เป็นเวลา 24 ปี การปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรม 5 ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู ผมเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตนที่มีความมุมานะ อดทน มีความตั้งใจจริง อุทิศตนให้กับหน้าที่การงาน และดำเนินชีวิตที่ดีงามอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ โดยได้ดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง เป็นครูผู้มีจิตอาสา ช่วยสอนวิชาการ วิทยากรอบรมให้ความรู้ และทักษะอาชีพให้แก่หน่วยงานต่างๆ อย่างเป็นที่ประจักษ์ เป็นครูผู้เสียสละ สอนหนังสือในพื้นที่กันดารห่างไกลบนดอยสูงมานาน 20 กว่าปี ริเริ่มการสอนสเต็มศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพและทักษะชีวิต จนได้รับรางวัลระดับชาติมากมาย เช่น รางวัลครุสภา เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ที่มีมาตรฐานและจรรยาบรรณของวิชาชีพดีเด่นให้เป็นแบบอย่างที่ดี รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น เป็นรางวัลที่ได้ทุ่มเท การทำงานด้วยความมุ่งมั่น เสียสละ และอุทิศตนด้วยจิตอาสา รางวัลโอเปกอวอร์ด ให้กับครูที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความวิริยะอุตสาหะ ทุ่มเท เสียสละจนเกิดผลดีแก่ราชการ และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ รางวัลครูดีในดวงใจ มอบให้กับครูผู้มีจิตวิญญาณแห่งความเป็นครูอย่างแท้จริง รางวัลครูขวัญศิษย์ให้กับครูที่สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์ และเป็นผู้มีคุณูปการต่อการศึกษา และรางวัลครูเจ้าฟ้ากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์มอบให้ครูที่ทุ่มเททำงานในพื้นที่ทุรกันดารและห่างไกลความเจริญทำหน้าที่ครูที่เป็นยิ่งกว่าครู รางวัลที่กล่าวมา ล้วนแล้วเป็นการการันตีถึงความมุ่งมั่น วิริยะอุตสาหะ ยึดมั่นในการปฏิบัติตนและดำรงชีวิตตามหลักคุณธรรม พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการปฏิบัติตนของกระผมจะเป็นแรงบันดาลใจและเป็นแบบอย่างจุดประกายให้เด็กเยาวชนรุ่นใหม่ ได้ปฏิบัติตาม สร้างสังคมในอนาคตที่มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณครับ